1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น7แต้มนะครับ กัดครับ กัดนิ่มๆตัวนี้ ไปแล้ว โอ้โหไม่หยุดครับ ส่งยาวๆไปเลย ตะกั่วฝังพื้นด้วยนะครับ ไม่ยอมหยุดนะพอแล้วครับ เรียบร้อย ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนพี่ๆน้าๆน้องตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านนะก็เจอกันอีกหนึ่งทริปกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผมวันนี้ก็ออกหมายจะเที่ยงแล้วมั้งนะ ก็ จะมาเท็กซัสหาปลาช่อนนะครับผมหมายที่จะมาเล่นในวันนี้เนี่ยเป็นหมายเก่าที่เคยลงคลิปไปเมื่อก่อนฤดูฝนนะครับผม หมายนี้ปลาเยอะมากแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ โดนแหมาถล่มเลยนะเป็นบ่อทั้งหมด3ลูกนะโดนถล่มหมดเลยนะ แต่ก็ไม่หมดหรอกครับ มันก็จะเหลือปลาตัวเล็กตัวน้อยนะมันน่าจะโตแล้วนะครับผมก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยตรงนี้มีบ่อ1ลูก2ลูกแล้วข้ามไปนู่น3ลูกนะครับผม
Okay.
ก็ลองดู เหมือนปีนี้ทำไมน้ำน้อยมากเลยนะ ก็ไม่รู้โดนอะไรไปแล้วหรือเปล่านะครับผมปีนี้คิดว่าเข้ามาเร็วแล้วนะ ก็ปลามันยังหลงเหลือนะผม มันก็คิดว่าป่านนี้มันก็คงน่าจะโตแล้วนะตั้งแต่ก่อนฤดูฝนนะ
Okay.
ไม้แรก อุปกรณ์นะผมคันเป็น Daiwa Blazon นะ 5-12 นะครับผมความยาว6 ฟุต 8นะเป็นคัน2ท่อนต่อโคน ก็ รอกก็เป็นอัลฟารอบ7นะ อัลฟาปี21นะครับผม สาย PE 1 Weebass Samurai นะส่วนเหยื่อก็เป็นปลายาง Bigass 3 นิ้วนะครับผมตัวเล็กนะ สายหน้าที่ใช้เนี่ยเป็น20 ปอนด์นะครับผม ตะกั่ว3 กรัมแล้วก็ตัวเบ็ด1 โอนะ ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อก็แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับผมมีทุกคลิปนะ
Okay.
มันโดนอะไรไปหรือยังไม่รู้นะแต่น้ำใสใสอยู่นะครับผมยังไม่น่าจะโดนนะ หรือโดนไปจะน้ำใสแล้วไม่รู้นะ เหมือนปลาจะกัดแล้วครับ โอ้ยอย่าติดหญ้าอย่าติดหญ้า เอาเลยแล้วกันครับผม โอ้ ล้อตะลิงไม้เดียวรู้เรื่องครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะผมตัวกำลังกินอร่อยเลยไซส์นี้นะ นี่ครับ Bigass เท็กซัสริกครับมาไหนก็ได้ผลนะ โอเค ลุยกันต่อครับแต้มแรกมาเร็ว เมื่อกี้จังหวะที่วัดตัวแรกขึ้นมานะครับมีตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยนะ เหมือนจะตื่นไปครับ โอเคเหยื่อไม่เสียหายนะได้ต่อนะครับ ตัวเบ็ดจีนก็คมเหมือนกันนะเนี่ย แต่อ่อนไปนิดนึงนะ ลองดูแนวเดิมอีกทีครับ เดี๋ยวมีเหยื่อลงน้ำบ่อยๆตกน้ำปอมแปมปอมแปมเดี๋ยวก็เริ่มแจ้งพิกัดกันนะเดี๋ยวก็เริ่มขึ้นมาจิบ เนี่ยจากปลาไซส์เล็กๆรุ่นไซส์นิ้วโป้งนะครับผมก็เริ่มโตกันแล้วนะ แถวนี้นี่เป็นดงถิ่นพม่าเลยนะผมแรงงานพม่าเยอะมากนะ ได้อยู่ครับ โอ้ยลื่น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  ปลาถ้ามีตัวแล้วน้ำน้อยๆแบบนี้มันเข้าทางเรานะครับ เล่นแนวเท็กซัสเนี่ยน้ำยิ่งน้อยยิ่งดีนะ แต่น้อยแบบไม่มีตัวก็ไม่เอานะ นู่นจิบกลางบ่อครับ ปลาก็คงจะไม่หนาตัวเหมือนเดิมนะ เพราะอย่างที่บอกครับ ว่าก่อนฝนมันโดนถล่มแบบเละเลยนะ แหนี่มาเป็นสิบสิบคนนะ ไม่ใช่มาแค่คนสองคนนะครับ เนี่ยคือซากนั่งร้านเขานะ ทั้งคนไทยทั้งพม่านะส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะผมเป็นคนพื้นที่แหละ นู่นมีจิบข้างตลิ่งตวงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ก็ตีอยู่มันไม่กัดหรอมันขึ้นข้างตลิ่งเนี่ย นี่ครับตัวหนึ่งนี่เก็บเหยื่อขึ้นมาตื่นละ ปลาอยู่เป็นกลุ่มเหมือนกันนะเนี่ย กัดครับ วิ่งนะ สายวิ่งออกขวานะครับเดี๋ยวเอาเลยแล้วกัน อยู่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไซส์ครับตัวนี้ ว้าว ไซส์โตเลยตัวนี้ โอ้หลุดโอ้โห ดันโลครับ ผมไม่น่าพลาดเลยนะครับตอนเมื่อกี้ เสียดายเลย ดันโลเลยนะครับ แต่ตัวที่บอกว่าจิบใกล้ๆนี่นะ แต่คงตื่นไปแล้วล่ะนี่จิบตัวนึงครับช่อนไซส์ป๊อกๆนะ กัดครับไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ไม่ยอมขายด้วยโอ้โหหลุดครับ กัดดีจังอะ ข้างตลิ่งน่าจะมีอีกนะ เอ้า ไปพันอะไรล่ะครับ มาทั้งกิ่งเลยปลาตื่นหมด นั่นครับมีตัวนะ ตื่นเลยนะตีไปติดกอหญ้านะ ปลาเกาะตะลิ่งเยอะนะเนี่ย ตีห่างออกมาหน่อยครับ กัดครับ โอ้โหโอ้โห วิ่งหน้าดูเลย วิ่งหน้าดูเลยครับ กัดครับผม เนี่ยวนตีอยู่ที่เดิมนะครับผมตัวนี้ตัวสวยเลย ปลากลืนเหยื่อช้าครับนี่โดนมินมินนะ โอเคแต้มที่สองครับมาแล้วนะ พลาดไปตัวหนึ่งนะ สุดยอดลองขยี้อยู่จุดเดิมเนี่ยครับรู้สึกปลาจะวิ่งเข้าวิ่งออกตะลิ่งนะ ตัวหนึ่งออกไปตัวหนึ่งก็เข้ามาแทนนะครับ นั่นไงโอ้โหไม้เดียวเลย ขายครับ น่าจะตัวเล็กนะ <laughs> เปลี่ยนสีหน่อย เปลี่ยนสีแสบดากหน่อยนะครับ โอ้ผ่านไป <laughs> ไม่ได้ดูเลย พันตั้งแต่เมื่อไร ชิดตลิ่งมากก็เจอไซส์ป๊อกๆนะครับ ตียากนะครับผมแต่จริงๆอ่ะ น้าศาล Fishing เข้าไปได้นะเนี่ยก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าเจ็บข้อมือนะเอ้ากัดโดดเลย กัดเองโดดเองยังไม่ได้ทำอะไรเลย กัดอีกแล้วครับ กัดคาย เนี่ยครับเหยื่อเสียทรงมาเลยเนี่ย <laughs> กัดเองโดดเองนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สายก็ไม่ได้ตึงนะ ไอ้ป๊อกยังอยู่กันเป็นแก๊งเลยครับ ที่เห็น จิบอยู่มันก็เห็นตัวใหญ่อยู่นะทำไมกัดแต่เป็นป๊อกหมดเลยวะ ชอบไปกัดในที่รกๆนะส่งสายไม่ได้ครับติดนู่นติดนี่มันก็คายละ กัดครบทุกตัวแล้วมั้ง เอ้านี่ครับ <laughs> โอ้เพียบนะ ไอ้ป๊อกเนี่ยเพียบเลยครับ เนี่ยตามมากัดอีกแล้ว เนี่ยครับ กัดอีกแล้วเนี่ยสายวิ่งแล้วครับ เนี่ยครับ <laughs> เนี่ยนะไซส์อย่างเงี้ยนะ <laughs> ที่ไล่กัดอยู่นะผม โอเคเดี๋ยวปล่อยนะ เล็กจริงนะ กัดให้เหยื่อพังนะบางทีหมั่นไส้ก็อดจะวัดไม่ได้ครับ ไป ตาไม่บอดก็ดีแล้วมึง แรกๆก็ดูแต่ง่ายครับทำไปทำมา เริ่มยากแล้วพอเข้าช่วงบ่ายมาไม่กัดเลยนะ นี่ก็บ่าย 2กว่าจะ3 โมงแล้วครับกัดอีกทีก็น่าจะ4 โมงแล้วนะ แต่แบตนี่จะหมดซะก่อนครับ กัดแล้ว บ่นปุ๊บกัดปั๊บ <laughs> นึกว่าใหญ่โตนะครับเห็นฟองใหญ่เลยสงสัยอีกตัวหนึ่งมันตื่นนะที่ใหญ่อะนะ แต้มที่4นะครับผม โอ้ผล3แต้มสักทีนะคลิปไหนก็3แต้มนะ โอเคครับผมสุดยอดมิแกนโรเทเลน เก็บหมด แบตเตอรี่ก้อนสุดท้ายแล้วใกล้จะหมดแล้ว ขออีกสัก2ตัวเถอะ กัดตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้ ไม่ต้องการใหญ่มากหรอก3 ขีด 4 ขีดก็ดีใจแล้วนะครับ
Okay.
จริงๆเวลากินนะเลือกกินตัวเล็กนะ เนี่ยครับกัดแล้ว อยู่ครับ ขอตัวเล็กก็ได้ตัวเล็กนะ <laughs> โอเคครับ แต้มที่5นะปล่อยไป1นะครับ บิ๊กแอดลัวไทยแลนด์ สุดยอด ลอตเตอรี่นี่หายหมดแล้วเหรอ โดนไป2-3ตัว เสียดายตัวใหญ่ที่หลุดไปครับ โหเจอแรกๆเนี่ยกัดโอ้โหคิดว่ารวยแน่ครับวันนี้ พอเรามาถึงหมายก็มันก็จะเที่ยงอยู่แล้วนะครับ ช่วงก่อนเที่ยงอ่ะ 20-30 นาทีแรกนะกัดดีจังเลยนะ พอเริ่มเข้าเที่ยงก็เริ่มกัดน้อยลงครับไปในป๊อกซะส่วนเยอะ นะ เหยื่อของเรา ต้องปิดกล้องเล่นแล้วนะครับเพราะแบตจะหมดแล้วยังไม่คายด้วย คายไปแล้ว <laughs> กัดใกล้ๆนี่เองนะ ไม่อยากจะวัดมันครับมันตัวเล็ก โอ้โหตื่นสาย เนี่ยนะปลาลอยหัวครับปลามันลอยตัวผิวน้ำนะ พอสายไปพาดตัวมันตื่นนะครับ ปลาฤดูหนาวจะเป็นซะอย่างเงี้ยนะมันจะลอยตัวครับ ไม่ค่อยลงไปอยู่กับพื้นเท่าไหร่นะ ถ้ามีหลอดแดดไม่เปรี้ยงจริงๆนะ กัดครับ ไซส์เดิม เก็บให้หมดเลยนะ แต้มที่6ครับ เนี่ยนะพอหลังๆมาเป็นไซส์นี้หมดเลยครับ โอเค เดี๋ยวดูต่อแบตใกล้จะหมดละ บ่อนี้กี่ครับโอ้โหกัดลูกปลากันใหญ่ เปลี่ยนมุกใหม่ครับไม่ลงถึงพื้นละรู้สึกว่าปลามันจะลอยอยู่กลางน้ำนะ บางตัวก็ลอยให้เห็นตัวเลยครับ กัดครับ โอ้โหตัวใหญ่ด้วย ไม่วัดไม่ติดอ่ะ ตัวใหญ่เลยครับ แก้เกมใหม่ครับผมเอาสายหน้าออกแล้วนะปล่อยตะกั่วให้วิ่งเลยนะ รู้สึกปลาจะระแวงนะครับ กัดระแวงเหลือเกินนะ ให้มันยกไปตัวเหยื่อไปได้ตะกั่วไม่ต้องตามนะครับผมจะได้เบาๆปากหน่อยนะ
Okay.
จิบอีกนะ กัดครับ กัดนิ่มๆตัวนี้ ไปแล้ว โอ้โหไม่หยุดครับ ส่งยาวๆไปเลย
Wow.
ตะกั่วฝังพื้นด้วยนะครับ ไม่ยอมหยุดนะพอแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เนี่ยนะ คราวนี้ไม่คายครับ เอาสายหน้าออกแล้วไม่คายนะ สายสวยครับผม กัดนิ่มๆเลยนะ ปลากัดเบาครับ ก็ดูอาการปลาแล้วก็ ค่อนข้างระแวงนะ นี่ยังโดนแค่มุมปากนะผมแต่อย่างน้อยมันก็ไม่คายนะพอตัดสายหน้าออกตะกั่วมันวิ่งได้นะครับผมคือเวลายกไปอ่ะมันไปแต่เหยื่อนะตะกั่วมันไม่ไปด้วยแล้วเราก็ค่อยๆไล่ตะกั่วหาตัวนะครับ โอเค
Okay.
สุดยอด Bigass โรเทเลน 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น7แต้มนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็จริงๆก็อยากจะตกต่อนะครับผมแต่แบตหมดแล้วนะเหลือแค่อีก 10% เองนะผมเอาแบตเตอรี่มาแค่2ก้อนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ